โอเมก้าสามนะครับเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวสายยาวนะครับที่ร่างกายไม่สามารถที่จะผลิตได้ จึงเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้จากการบริโภคอาหารนะครับ เราได้โอเมก้าสามจากอาหารสองแหล่งหลักๆนะครับคือโอเมก้าสามที่เราเรียกว่า alpha linolenic acid นะครับซึ่งเป็นโอเมก้าสามที่ได้จากพืชนะครับเช่นพืชตระกูลถั่วนะครับแต่ว่า ร่างกายเนี่ยโดยเฉพาะในเซลล์สมองในเซลล์ หัวใจนะครับโอเมก้าสามที่ร่างกายต้องใช้และมีอยู่ในเซลล์ต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่เป็น alpha linolenic acid ดังนั้นร่างกายเมื่อทานผลิตภัณฑ์ถั่วไปแล้วเนี่ยร่างกายจะต้องผ่านกระบวนการในการที่จะเปลี่ยนไขมันกรดไขมันเหล่านั้นนะครับไปเป็น กรดไขมันที่ยาวขึ้นที่เราเรียกว่า อี พี เอ นะครับ Eicosapentaenoic acid และก็ DHA Docosahexaenoic acid นะครับแต่ว่าคุณสามารถจะได้ อี พี เอ และก็ DHA จากการบริโภคปลาหรืออาหารทะเลหรือปลาทะเลน้ำลึกนะครับในไทยก็จะมีโอเมก้าสามจาก ปลาต่างๆในแม่น้ำต่างๆหรือแม้กระทั่งปลาเลี้ยงที่เขามีการให้อาหารที่เสริมสร้างการมีโอเมก้าสามนะฮะหรือว่าในสาหร่ายบางชนิดนะครับก็มีปริมาณโอเมก้าสามอย่าง DHA ในปริมาณที่สูงว่าในเซลล์สมองเนี่ยเขาต้องการโอเมก้าสามชนิดที่มาจากปลาทะเลดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะรับประทานจากปลาทะเลได้โดยตรงหรือโอเมก้าสามชนิด อี พี เอ หรือ DHA เนี่ย ในมุมมองของผมนะครับที่ทำงานวิจัยด้านนี้มาอย่างน้อยๆ สี่ถึงห้า ปีที่อเมริกาเนี่ยเราก็คิดว่าโอเมก้าสามจาก อี พี เอ DHA น่าจะเป็นประโยชน์สูงที่สุดนะครับร่างกายสามารถเปลี่ยนจาก กินถั่วแล้วเปลี่ยนเป็น DHA อี พี เอ ได้ไหมครับได้ครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเปลี่ยนเนี่ยงานวิจัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองต้องต้องกินในปริมาณที่สูงมากเนื่องจากว่าร่างกายสามารถจะเปลี่ยนเป็น DHA ได้ค่อนข้างช้าและก็น้อยด้วยนะครับฉะนั้นเราจะกินโอเมก้าสามก็กินจากปลาทะเลไปเลยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือกินวิตามินเสริมที่มีโอเมก้าสามซึ่งก็มีขายกันอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโอเมก้าสามเนี่ยเป็นหนึ่งในวิตามิน หรือว่าอาหารเสริมเรียกอย่างนี้นะครับไขมันเสริมที่มีคนบริโภคสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าคนเราเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดกันมากนะครับ เรากำลังจะพูดถึงไขมันมันมีไขมันหลายๆชนิดนะครับแต่ว่าโอเมก้าสามเนี่ยเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวชนิดที่เป็นลักษณะของสายยาวและเราไปพบว่าโอเมก้าสามเนี่ยนะครับไปอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์นะครับของเซลล์สมองและอยู่ในองค์ประกอบเซลล์ย่อยที่เราเรียกว่าไมโทคอนเดรียอันนี้ก็จะมีปริมาณโอเมก้าสามที่สูงเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นทั้งเซลล์สมองและเซลล์หัวใจเนี่ยเขามีจุดประสงค์ในการที่จะใช้โอเมก้าสามโดยเฉพาะ DHA กับ อี พี เอ นะครับคุณลองดูในแง่ของฉลากโภชนาการของผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้นะครับอันนี้ผมได้มาจากอเมริกาคือซื้อมานานมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเขียนว่าเป็น Fish Oil หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะครับ โดยที่ใน หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ถ้าตัดแยกแป้งหรืออะไรสารประกอบอื่นๆแล้วเนี่ยมีโอเมก้าสามอยู่ สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัมนะครับ โดยใน สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเนี่ยเขาไม่ได้วิเคราะห์ว่าเป็น EPA หรือ DHA เท่าไหร่ ก็เรียกว่ากลมๆรวมๆกันไปนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับ เจลาตินนะครับกลีเซอรีน แล้วก็โทโคเฟอรอลคือวิตามิน E เพื่อป้องกันการหืนนะครับ แล้วก็ในนี้ประกอบไปด้วย ปลาหลายๆชนิด เช่นแองโชวี เฮอริง แมคคาเรล ซาดีนนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอเมก้าสามเนี่ย อันนี้เรียกว่าน้ำมันปลานะครับ คือทำจากทุกส่วนของปลา ต่างจากน้ำมันตับปลานะครับ น้ำมันตับปลาก็คือได้มาจากตับปลาเลยนะครับ เป็นโดยมากก็จะเป็นปลาคอดใช่ไหมครับอ่าฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าในตับเนี่ยจะมีปริมาณนอกเหนือจากวิตามินโอเมก้าสามแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของวิตามิน A ด้วย ดังนั้นคนที่ทานน้ำมันตับปลา ซึ่งในปัจจุบันก็เรียกว่าน่าจะหาได้น้อยอยู่แล้วนะครับ คนที่ทานน้ำมันตับปลาก็ต้องมีการระมัดระวังว่าคุณจะไม่บริโภควิตามิน A เกินความจำเป็น เพราะว่าวิตามิน A เนี่ยมันมันเป็น toxic ได้ต้องระมัดระวังนะครับ เราจะบริโภคกันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนี่เป็นข้อกำหนดของ EPA กับ DHA นะครับ ส่วนที่ได้จากพืชเช่น flaxseed พวกนี้นะครับ ปริมาณข้อกำหนดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหก กรัมต่อวันนะครับนะครับ ที่ต้องปริมาณมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าร่างกายผันเป็น DHA ได้ค่อนข้างน้อยจำเป็นที่จะต้องบริโภคในปริมาณที่มากนะครับ วิธีการหลักการง่ายๆในการที่จะเลือกก็คือว่าคุณต้องเลือกซื้อในผลิตภัณฑ์ ถ้าคุณจะทานโอเมก้าสามจาก จากแคปซูลนะครับ ต้องเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าถ้าเกิดเลือกจากราคาเป็นหลัก แหล่งไม่น่าเชื่อถือเนี่ยมีโอกาสที่จะปนเปื้อนในเรื่องของโลหะหนักได้ อันนี้ก็จะไม่คุ้มกันนะครับนะครับ แล้วก็ในปริมาณการรับประทานก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกเนี่ยมีส่วนที่แตกต่างกันโอเมก้าสามเนี่ย กระบวนการเผาผลาญเขาจะช่วยในการลดการอักเสบ ลดการตีบตันของหัวใจและเส้นเลือด แต่ในขณะที่โอเมก้าหกเนี่ยมีประโยชน์เวลาคุณเกิดอาการอักเสบ มันจะแสดงการอักเสบออกมา ทั้งโอเมก้าสามและโอเมก้าหกก็เลยเป็น คู่ปรับกันนะฮะถ้าคุณทานโอเมก้าสามเยอะ ระดับโอเมก้าหกในเลือดจะจะน้อยลง การอักเสบจะลดลงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีทั้ง โฆษณาว่าโอเมก้าสามและโอเมก้าหกสูงนะฮะอย่าซื้อนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้มันโดยกระบวนการเผาผลาญมันจะแข่งกัน มันจะขี่กัน ไม่ดีสักสักตัวนะครับ โอเมก้าหกจะพบในน้ำมันพืชส่วนใหญ่นะครับ น้ำมันพืชบางชนิดด้วยความไม่รู้ของผู้ประกอบการ ก็จะใส่ทั้ง โอเมก้าสาม หก เก้า ใส่กันอีลงตุงนางไปหมด ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรียกว่ามันเกิดการต้านกันของปริมาณไขมันไม่อิ่มตัว ดังนั้นในคลิปโอเมก้าสามนี้นะครับ คือไม่ได้บอกว่าโอเมก้าสามดีโอเมก้าหกแย่หรืออะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่าในฐานะของนักวิจัยที่ทำเรื่องโอเมก้าสามนะครับ ควรจะเลือกรับประทานโอเมก้าสามเด่นเป็นหลัก เพราะว่าเราได้โอเมก้าหกเพียงพอจากอาหารต่างๆในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ควรที่จะรับประทานเกินวันละ สามถึงห้า กรัม แล้วในคนที่ต้องไปบริจาคเลือดผ่าตัดใหญ่นะครับต้องหยุดโอเมก้าสามนะครับเพราะเนื่องจากว่าโอเมก้าสามลดการตีบได้จึงมีนักวิจัยที่กังวลว่าทานในปริมาณมากและต่อเนื่องอาจจะเกิดเลือดออกง่ายๆก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอุบอิบนิดนึงนะฮะในฐานะนักวิจัยที่ทำโอเมก้าสามนะฮะเราเราไม่ได้เจอปัญหานี้นะครับเพราะว่ากระบวนการที่ทำให้เลือดออกหรือเลือดไม่ออกนั้นเนี่ยมันไม่ได้เอ่อเกิดจากการที่ไปทำให้เลือดมันเหลวขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมันผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนมากกว่านั้นในเซลล์ผ่านเซลล์ในเรื่องของ apoptosis necrosis autophagy อะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของข้อควรระวังก็คือว่าถ้าเขากำหนดไว้ว่าไม่ควรทานเยอะคุณก็ไม่ควรจะทานเยอะนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเปลืองนะครับต้องบอกงี้นะเปลืองด้วยแล้วก็เรียกว่ากินของแพงนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในความเห็นผมนะครับห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมของโอเมก้าสามเพียงพอแล้วนะครับ ในคนที่กินวาฟารินเนี่ยเป็นข้อควรระวังวาฟารินเป็นสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับในคนไข้ที่ใส่อุปกรณ์ทางด้านหัวใจหรืออุปกรณ์ต่างๆสาย stent ต่างๆอันนี้ทานวาฟารินอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังถ้าไม่ได้จำเป็นมากก็อย่าไปกินโอเมก้าสามนะครับแล้วก็ในคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะการทานมากๆก็อาจจะส่งเสริมทำให้เกิดปัญหากับระบบหัวใจได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นข้อควรระวังย่อยๆอย่างเช่นโอเมก้าสามมันมี เรียกว่าเป็นแคปซูลถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำมันปลาใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า คุณทานน้ำมันปลาแล้วเนี่ยอาจจะเวลาที่แคปซูลมันแตกอาจจะมีกลิ่นของปลาที่เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็จะต้องมีความเรียกว่าไม่สุขสบายเวลาคุณรับประทานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือว่า ในการทานในปริมาณมากๆเนี่ยมันไป ลดภูมิต้านทานไปลดการอักเสบได้เพราะนั่นคือหน้าที่หลักของมันนะครับโดยเฉพาะ อี พี เอ ซึ่งมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบได้ดีกว่าตัว DHA อีกในบางงานวิจัยนะครับเพราะว่ามันจะหลั่งสารที่เราเรียกว่าอีโคซานอยด์ออกมานะครับเพราะฉะนั้นในการ ลดการอักเสบบางอย่างเนี่ยเราต้องการให้ร่างกายมีการอักเสบต่อต้านกับเชื้อได้บ้างนะครับก็ก็ต้องเป็นข้อควรระวังนะครับในหลายๆโรคเหมือนกันนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวข้องกับโอเมก้าสามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ